กราบอาจารย์หมอที่เคารพยิ่ง เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้จะมาส่งการบ้านหัวข้อเรื่อง อะไรแล้วนะ ชีวิตที่เปลี่ยนไปมัน ก็เรื่องอะไรแล้วลืม
ความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ะ
อ่า ชีวิตเปลี่ยนครับ <laughs> ก็ส่งเรื่องนี้บ่อยมาก แต่ก็จำหัวข้อเรื่องไม่ได้ ครับ ก็ ตั้งแต่ ฝึก ศีล ศีลมื้อเดียวมานะครับ ฝึกศีล รับประทานอาหารมื้อเดียวมา ก็ เริ่มแรกที่ฝึก มื้อเดียวนะครับ ก็ยัง ยัง ยัง รู้สึกทุลักทุเล ทุลักทุเล แต่ พอมาปฏิบัติมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็จับได้ว่า อ๋อ ผนวกกลับไปที่ไปฟังอาจารย์หมอ ฟังครูรุ พูดให้ฟังประจำว่า เราต้องรับประทานอาหารจืดเพื่อ อย่างน้อยๆก็ได้จับ ได้วิเคราะห์ร้อนเย็นได้ถูกต้อง แล้วก็มันจะ อยู่ท้องกินแล้วมันเบากายสบายมีกำลัง ก็เริ่มเลยครับ ก็เริ่มเลย พอจับจุดได้ก็ทุกมื้อที่ที่กินอาหารก็ต้องมี หนึ่งเมนูเป็นอย่างน้อยที่เป็นอาหารไม่ปรุง แล้วก็ต้องกินอาหารไม่ปรุงก่อนเป็นลำดับแรก แล้วก็ค่อยๆกินอาหารปรุงกับเป็นกับข้าว หลังจากนั้นทุกมื้อที่ ที่รับประทานอาหารแต่ละวันแต่ละวัน มันก็ไม่มีปัญหาเลยครับ มันไม่มีปัญหาเลย มันเบากายสบายมีกำลัง วินิจฉัยร้อนเย็นก็ ไม่ไม่ค่อยพลาด ไม่ค่อยพลาด มันก็ตรงตรงมาตลอด นะครับ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เคยล้มมื้อเดียวไม่ ตั้งแต่เริ่มกินอาหารจืดมา มื้อเดียวไม่เคยล้มเลย
ค่ะ
อาหารมื้ออื่นๆด้วยซ้ำไป ก็มันมีอาการว่าเบากาย สบายมีกำลังจริงๆ มันน่ามหัศจรรย์จริงๆครับ ส่งการบ้านประมาณนี้ครับ
สาธุค่ะ อาก้าเล็กเป็นความสำเร็จที่นำมาแบ่งปันกับเพื่อนนะคะ ว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้จากการที่รับประทานอาหารมื้อเดียวนี่แหละค่ะ สาธุค่ะ ค่ะเชิญอาสาวลีค่ะ